สวัสดีครับ มื้อนี้ลูกจ้างอิสระก็สิมาแกงเห็ดสู่พี่สู่น้องเฮากินล่ะครับนี่ล่ะ เห็ดก็ได้ก็เตรียมมาก็ไปเก็บมาก็ได้ส่ำนี้ล่ะครับ ได้เห็ดระโงกมา3ดอก แล้วก็ได้เห็ดผึ้งขาต่ำมานะครับเนี่ย ได้หลายดอกอยู่ เห็ดกอแน่ เห็ดไข่เห็ดระโงกแน่ล่ะครับ เอาละครับสิมาเตรียมเครื่อง ผักเอาแบบก็บ่ได้เอามา บ่ได้คิดว่าสิมาแกงนะครับ ก็เลยละเอาใบมะขามอ่อนก็ได้ครับ ใส่ใบมีใบมะขามอ่อน แล้วก็มีหัวหอม แล้วก็มีพริกครับ แล้วก็มีตะไคร้ เฮาก็สิตำเครื่องเนี่ยครับใส่กัน แล้วตอนนี้เฮาก็สิต้มน้ำไว้ก่อน เดี๋ยวผมสิเปิดเตาแก๊สก่อนบัดนี้ แล้วเฮาก็สิต้มน้ำไว้ก่อนครับนี่ ต้มน้ำให้มันร้อน ช่วงรอน้ำร้อนนี่เฮาก็สิไปตำเครื่องครับ ตำเครื่องแกงเฮาล่ะ ช่วงรอน้ำร้อนนี่เฮาก็สิมาตำเครื่องแกงรอครับ เครื่องแกงเฮาก็สิบ่ใส่หมดเด้อนะ ผมก็สิใส่แค่2หัวนี่แหละครับ เฮาสิบ่ตำละเอียดเด้อครับ เฮาสิตำพอบุบๆนี่ล่ะ บ่ให้ละเอียดหลายต่อไป เอาพอบุบๆนี่ล่ะ ผู้ใดมักเผ็ดหลายก็ใส่หลายครับพริกเนี่ย ผมก็สิใส่แค่3หน่วยนี่แหละครับ แล้วก็ตะไคร้ ไคร้เฮาก็สิหั่นเป็นฝอยแบบนี้ล่ะ เพื่อสะดวกในการตำครับ แกงเห็ดสไตล์ลูกจ้างอิสระเด้อครับ อาจจะบ่คือสูตรผู้อื่น เป็นสูตรของลูกจ้างอิสระเอง หรือว่าสิไปตรงกับสูตรอื่นก็ถือว่าดีไปครับ นี่ล่ะเป็นสูตรที่ผมใช้ประจำแล้วครับ นี่ตำเลยบัดน่ะ ก็บุบๆแล้วครับ ก็เอาที่เอาแบบหยาบๆครับ บ่ได้ตำละเอียดเด้ ตำหยาบๆ อันนี้เราก็สิใส่เลย เปิดฝาหม้อเลย พอดี หม้อเดือดพอดีครับ ใส่ไปเลย หม้อเขาก็เดือดแล้วครับเขาก็สิเอา ใบบักขาม ใส่ส้มก่อน แล้ว เขาก็สิใส่นี่แหละครับ ใส่เห็ดลงไปเลยครับบัดนี้มีเห็ดเผึ้งเห็ดระโงกที่ไปเก็บมาได้ล่ะครับ เราก็สิรอสักครู่นึงล่ะครับ ให้มันนั่นเราก็สิปิดฝาไว้ เปิดเบิ่งดู โอ้เดือดแล้วครับก็มาปรุงต่อบัดนี้ แรกก็ใส่ปลาร้าก่อนครับ นี่ชูรสครับบัดนี้ แล้วบัดนี้ใส่น้ำปลานิดหน่อยครับแล้วก็ชิมเบิ่ง ครับใส่บ่หลายดอกน้ำปลาน้ำนั้นเราจังปรุงเอา ทีหลัง สุดท้ายเราก็ใส่นี่แหละครับ แมงลัก หรือว่าอีตูเหรอครับบ้านผมเอิ้น ครับใส่ไปแล้วก็สิปิดฝาไว้สักครู่นึง ก็สิชิมแล้วก็สิเป็นอันเสร็จ เรียบร้อย ครับหลังจากเขาใส่อีตูแล้วก็เสร็จเรียบร้อยเลยครับ ชิมเบิ่ง โอ้แซ่บแซ่บครับแซ่บแล้วเดี๋ยวก็สิตักใส่ถ้วยเนาะครับบัดนี้รสชาติกลมกล่อมแล้วน่ากินแล้วครับ นี่แหละครับ แกงเห็ดสไตล์ลูกจ้างอิสระก็สิมีประมาณนี้แหละครับ นี่ล่ะ บ่มีหยังหลายดอก ก็มีประมาณนี้แหละครับ พี่น้องเฮามากินแกงเห็ดนำกันครับบัดเนี่ย ไปกินข้าวนำกันครับผม สำหรับคลิปนี้ก็คือสิไว้ส่ำนี้ล่ะ พ้อกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ